มันเปิดเพลงได้ไหม หรือว่ามันไม่ได้ ปกติในจีมันติดลิขสิทธิ์ใช่ปะ หรือไม่ติด อยากเปิดเพลงฟัง <coughs> ให้สวัสดีค่ะ มันเปิดได้ไหมหรือมันเปิดไม่ได้อะทุกคนทุกคนมีใครรู้บ้าง Hi Hello มัดผมดีไหม หรือปล่อยผมนี่แหละ เปิดได้แต่ห้ามดัง โอเค ถ้างั้นเปิดเพลงได้ไหม ถ้างั้นขอเปิดเพลงคริสต์มาสอีกแหละ คริสต์มาสอีกแหละ อีกแหละ อะไรล่ะ อีกแล้ว <laughs> คริสต์มาสอีกแล้วไม่ ถ้างั้นเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ขอลองดู ถ้าเกิดน้องโดนบักก็บักไป คงไม่เป็นไรหรอกมั้ง สวัสดีค่ะ พี่ไอซ์คิดถึง กลับมาเจอกันต้องได้ก่อนนะ จะได้เจอกันเมื่อไหร่ก่อน จะได้เจอกันเมื่อไหร่ก่อน เอาล่ะ คือ iPad เปิดแอปฟังเพลงไม่ได้ สบายดีค่ะทุกคนแต่ว่ามาไม่นานมาก โอเค เราจะลองดู เราจะลองเสี่ยงทาย แต่คือ iPhone เครื่องนั้นคือมันไม่มี เขาเรียกอะไรนะ มันไม่มีอินเทอร์เน็ต หมายถึงมันมีอินเทอร์เน็ตแหละ แต่ว่ามันไม่สามารถเชื่อมได้เพราะว่าเราไม่ได้ใส่ VPN เข้าไปในเครื่องนั้น หนาวมากทุกคนหนาวมาก ที่นี่หนาวมาก คือไลฟ์อีกแอปหนึ่ง Selamat malam ฮะอ๋อทุกคนค่ะ Why Fila Malaysia event only nine lucky fan can go only so sad. Oh yes, I wanna tell you guys about the Fila event Malaysia. So only lucky fan can come into event and just only nine people. I just know today. I just knew it. I just knew it today. So sad because I want to see you guys. Oh my god. ทุกคนคือหนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า อะไรนะ หนูก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่า มาเลเซียอีเวนต์ฟิล่าเข้าได้แค่9คนเท่านั้น คือฟิล่าเขาจัดให้เฉพาะ special fan lucky 9คน แล้วหนูก็เลยเศร้ามากเพราะหนูเพิ่งรู้เรื่องวันนี้ค่ะ ส่วนทางนี้ไม่หนาวเลยอยากหนาวมาก Good evening, good evening พอดีกินข้าวหรือยังคะกินแล้วค่ะทุกคน ทุกคนมีอะไรจะบอก คือหนูอ่ะก่อนหน้านี้หนูวัดรอบเอวหนูตอนช่วงแข่งรายการซูเปอร์โนวาแล้วรายการซูเปอร์ตอนที่ช่วงแข่งช่วงนั้นอะคือมันด้วยความที่มันทั้งซ้อมทั้งอะไรเยอะแยะใช่ไหม มันก็เลยเอวน้อยมาก สวัสดีค่ะ ติดตามจากคลิปสัมภาษณ์สยามโอ้ย สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่มาติดตามนะคะ เพราะว่าเห็นเหมือนมันไป mass ในเฟซอีกรอบหรือเปล่า แล้วอยู่ดีๆคน follow มาเยอะมาก หนูตกใจมาก แล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยหนูกลับมาวัดหนูเพิ่งวัดวันนี้ หนูเพิ่งวัดรอบเอวหนูวันนี้แล้วหนูตกใจมากที่ Oh my god เศร้ามาก มันขึ้นมาเยอะมาก ไม่เป็นไร อ๋อ ทุกคนมาเจอกันที่กวางโจวนะคะ เพราะว่าจัด เดี๋ยวรอดูรอเดี๋ยวรอฟังข่าวสารในไลฟ์ทีเดียว เพราะว่าเดี๋ยวจะมีไลฟ์นะคะ ทุกคนสำหรับแฟนมีตแยกอีกทีนึงดังนั้นรอฟังข่าวตอนนั้น แต่ว่าบอกเลยว่าใครมากวางโจวแฟนมีตคุ้มมาก คุ้มมากๆ Please bring cold weather back to Thailand. Okay, how can I bring? <laughs> Thailand so hot. Cannot. หนูจองตั๋วไปมาเลยแล้วจริงเหรอ ไม่เป็นไร ถ้าเกิดจองตั๋วไปมาเลยพี่คิดว่าเราเจอกันบริเวณรอบงานได้แหละใช่แบบจะสนามบินเอยหรือว่าบริเวณรอบงานอะไรอย่างเงี้ย เสียดายอ่ะ เสียดายมาก See you in Guangzhou. See you. อ๋อแล้วก็กวางโจวได้ข่าวว่าคนมาเยอะมาก คือตอนแรกพวกหนูค่อนข้างจะแบบกลัวกันนิดนึงว่าจะมีใครมาหรือเปล่า จะมีใครไปหาเปล่าเพราะมันเป็นช่วงเทศกาล แต่สรุปคือบัตรขายออกเยอะมากทุกคนแบบจริงนี่ทุกคนดีใจมาก When are you coming to Malaysia? Event is 18 this month. Yeah, so see you in Malaysia. อยากเจอพี่ไผ่มากแต่ติดที่อยู่ไกลไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่ไผ่กลับไทย เดี๋ยวพี่ไผ่จะกลับไทยอยู่นะคะทุกคน เดี๋ยวจะมีไปไทย เร็วๆนี้ สิ้นเดือนอะ ทุกคนรู้วันแล้วปะ What do you want to eat in Guangzhou? Anything okay. Actually, that time I need to diet. <laughs> But I still want to eat boba, milk tea. Yeah, something like that. Thailand so hot มากพี่ไผ่ใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามีน้องไง มี Miss you so much. Hi, hi, welcome โปะเลย I cannot speak Thailand. Can you speak English? Yeah, a little bit. Actually, my English not that good. So I can speak just a little bit. งานสิ้นเดือนสู้ชีวิตมากนะคะ ทุกคนค่ะสู้ๆนะคะ สิ้นเดือนมาให้ได้ <laughs> มาให้ได้ บอกแค่นี้ เมื่อวานรายการ MC Thailand MC อ๋อ Music Thailand เขาดาวทุกคนเมื่อวานเป็นยังไงบ้าง หนูอยากฟังคอมเมนต์จากทุกคน จริงๆ แอบอ่านบ้างแล้วแหละ แอบอ่านในโซเชียลไปบ้างแล้วแหละว่าทุกคนคอมเมนต์อะไรยังไงกันบ้าง แต่ว่าบอกหน่อย มาเขาดาวที่ไทยไหมคะ ค่อนข้างจะชัวร์อะไรบ้างคะนะ Miss you so much, miss you. ต้องได้ MC ไผ่หลิวแล้วเฮ้ยคือเอาจริงๆพูดได้ไหมว่า หนูไม่รู้ว่ามันกระตุกหรือภาพมันชัดไหมเพราะว่าหนูใช้ VP ตุ้ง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 ในการไลฟ์นะคะ ดังนั้นมันอาจจะแบบสัญญาณอะไรไม่ค่อยดีเท่าไหร่ คือหนูไปนั่งดูหนูเมื่อวานนี้ที่เป็นพิธีกร หนูตลกตัวเองมากทุกคน ตลกมากแบบ หนูดูเกรงกีเดสกามากอะ <laughs> หนูดูตลกมากอะจริงๆหนูดูแล้วหนูก็เขินตัวเองแบบโอ้ยแล้วหนูพูดอะไรไปหนูเขินมาก Miss you, my idol. Oh, thank you. สคริปต์เขียนเองเหรอเต้า มุกเยอะ <laughs> ไม่บอก <laughs> ไม่บอก Life is okay, don't worry about it. Oh, thank you, thank you so much. เขินเขินประโยคนึงอะจริงๆมันมีหลายประโยคมากเลยอะทุกคน คือมันเขินมาก คือมันพูดแล้วมันก็เป็น feel แบบ ยินดีให้กับรักครั้งใหม่ ที่อะไรสักอย่างหนูจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้ว แล้วหนูเขินมากหนูนั่งดูแล้วหนูพูดอะไรอะพูดอะไรไม่พอคือมันเป็นเขาเรียกอะไรมันเป็นความหมายของเพลงพี่เขาที่ออกมาใหม่นะคะ ทุกคนแต่แค่ลักษณะการพูดของหนู <laughs> เอามาตลกมาก จะมีโอกาสไปเต้นเพลงละลายพี่ตาอู่ไหม อันนี้มีสิทธิ์ค่ะ มีสิทธิ์ มีสิทธิ์ค่ะ เพราะว่าหนูต้องให้น้องหนูส่งคลิปจากบ้านดำอ่ะเรียกบ้านดำเดี๋ยวก่อนไม่รู้ว่าที่นี่เซ็นเซอร์หรือเปล่า หนูต้องให้น้องหนูส่งคลิปจากบ้านดำอ่ะ บันทึกเป็นวิดีโอมาให้หนูเพราะว่าหนูเปิดดู TikTok โอ้ยสุดท้ายก็พูดชื่อดีๆไม่ได้ ใช่ Hi Interfan Hi Hello คิดถึงพี่ไผ่มากๆค่ะ คิดถึงเหมือนกันนะคะ ครั้งเก่งมากขออนุญาตเข้ามาอีกนะคะได้ค่ะทุกคนอ๋อทุกคนแอบสปอยนิดหนึ่งก็คือ เตรียมเจอจีเน่ปีหน้า <laughs> ไม่ใช่เตรียมจีเน่ปีหน้าน่าจะเนี่ยเอาเป็นว่า ปีหน้าจะมีอะไรใหม่ๆให้ทุกคนได้ติดตามกันเยอะมากนั่นแหละค่ะ จีหลิวอันเกิมเจืออันโนยานี่อันเกิมเจือนี่อะไรล่ะ <laughs> อันเกิมเจือ Reply you all we are very happy and confirm, yeah. รอ support ผลงานขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ ฮัลโหลน้องนนท์สวัสดีค่ะคิดถึงน้องนนท์นะที่นี่มีเพลงใหม่พี่หลิว แฟนมีตที่ไทยรออยู่นะคะ ก็ไม่แน่ ปีหน้าก็ไม่แน่ ก็รอติดตามกันเอาเองก็ไม่แน่ We miss you so much, miss you too. Are you still in Beijing? Yes, of course. For now, I'm still in Beijing, and we will fly into Malaysia event and also Guangzhou and also back to Thai. Yes. So, see ya.
India please say Masu language ค่ะเด็กอยากไปหาพี่ไผ่มากๆแต่ติดที่หนูอายุ14จริงโอห่างกันกี่ปีเนี่ย เราจะไม่พูดอายุกันที่นี่ เพราะเราห่างกันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ พี่ลาบเยอะมาก ก็รอติดตาม เจิงฉวยเหยา Why you coming here? You wanna live with me ไหม You coming to my room สิ Coming baby, coming. เจิงฉวยเหยา coming. <laughs> When you back to Thai ค่ะ miss you. Soon, maybe soon. Soon ค่ะ soon ค่ะ <laughs> น้องไม่มาหรอก น้องขี้เกียจ น้องไม่มาหรอก จุบจุบ Why you only say จุบจุบอะ Why อะ You wanna kiss me เหรอ You just wake up. Come on, come on and kiss me now. <laughs> Soon, maybe end of deck. Yeah, yes. แค่บอกว่ามีอะไรที่ไทยก็ดีใจเราแล้ว ใช่ค่ะ Have you ate already? เขินไหมเมื่อวาน เมื่อวานเขินอะไร ตะกี้มี14ส่วนมี44เองอยากจะส่วนหนู4ขวบค่ะ เราจะไม่พูดเรื่องอายุกันนะคะ หนูเพิ่ง4ขวบเท่านั้น What are you doing now? Life. <laughs> Talk with you guys. Guangzhou I will also I go from Malaysia. <gasps> Really? Your official fan club? Really? See ya, see ya in Guangzhou and also see in Malaysia. Okay? See you. We prepare our performance a lot for fan meet this time, so it's gonna have a lot of surprise. เดี๋ยวพี่ไผ่ก็โปก็ปู ก็โต ดังนั้นเจอกันที่ไทยนะคะทุกคน คิดถึงไลฟ์ต่อต่อ ใช่ หนูก็อยากไปไลฟ์ที่ต่อต่อ เพราะว่าทำไมมันแต่เพลงนางงามนางงาม เออคือเพลงที่หนูฟังปกติมันอยู่ในเครื่อง มันไม่ได้อยู่ในเครื่อง See you in Malaysia and Guangzhou. See you. คืออ่ะ ไม่โต หนูอยู่ทำการบ้านเพื่อมาพี่ไผ่ไลฟ์นานไหมไม่ค่ะ เดี๋ยวไปแล้วค่ะ ใกล้ไปแล้วค่ะทุกคน มาแป๊บเดียวเท่านั้น เดี๋ยวไม่ได้อยู่นานไม่ได้ มาแป๊บเดียวเท่านั้น Please talk in English. Okay. Can I meet you in Malaysia? Yes, of course. Coming to find us. We alive village maybe 17 or even at 18. So see ya. Hi Malaysia, miss you, miss you. Want to see you soon. See you soon. Okay. คิดถึงไอ้เจ้าจิ๋วทำไมนานไม่ได้ จริงๆมันอยู่นานได้ค่ะทุกคน แต่ว่าหนูกำลังตัดคลิปไว้ไปลงต่อๆให้ทุกคน เพราะว่าไม่ได้ลงอะไรมานานมาก แล้วก็ด้วยความที่มันเล่นต่อๆไม่ได้เราเลยไม่รู้ว่าโซเชียลต่อๆเขากำลังอะไรกันอยู่ที่ไทย ก็เหมือนครั้งก่อนมาแป๊บเดียวแล้วก็4 ทุ่มไม่ อันนี้มาแป๊บเดียวจริงๆ เดี๋ยวไปแล้ว ไว้เดี๋ยวมารอบใหม่ เดี๋ยวมารอบหน้าโอเคไหม คิดถึงกับคิดถึงเหมือนกันไหมคะ เหมือนกันค่ะ เพราะถ้าคนนึงเพราะถ้าไม่ใช่คนพูดไม่ถูกช่างมัน มันต่างกันที่คนพูดไง เออจบ อายุ10ขวบเป็นมีได้ไหมหนูเป็นลูกพี่เหอะอย่าเป็นมีเลยมันจะเขินเอานะมันจะเขินเอานะทันไลฟ์สักทีสวัสดีค่ะ เด็กชาชาชาฮะ What is your favorite Malaysian food? Actually, I don't know because the last we no time to eat a lot of food. We only working and just something that have in the room and sleep, something like that. <laughs> But Malaysia food, I try more. So have any suggest me? Just tell me. Yeah. Did you know? Pailiu อินโดนีเซียให้เป็นน้องสาวพี่ไผ่ได้ไหมยินดีค่ะ <laughs> ใช่จริงๆให้กำลังใจพี่ชาไปแล้วค่ะ เพราะว่าค่อนข้างเป็นห่วงพี่ชานะคะทุกคนแต่ว่าพี่ชาจะผ่านไป ให้กำลังใจพี่ชาด้วยนะคะทุกคน The God is awesome. So let's waiting for other news. It's gonna be more amazing, I think. <laughs> But Eileen, maybe she's late now. I don't know. Where are you now? ค่ะวันที่5วันเกิดแล้ว Happy birthday นะคะ ขอให้มีความสุขมากนะคะ โอเค เดี๋ยว Pailiu ไปแล้วนะคะทุกคนไว้คุยกันใหม่บ๊ายบาย No, I'm not skip your country name. I just read and my mouth is maybe is wrong. <laughs> So sorry. I love you. Bye bye ค่ะ See you next time. I hope you Malaysia you're a lucky fan. Yeah, I hope so. Bye bye, Malaysia.